One World One Minute นาทีนี้ศาลสูงสหรัฐตัดสินด้วยคะแนนเสียง 5-3 เสียง ให้รัฐเท็กซัสยกเลิกกฎหมายการทำแท้งที่เข้มงวดเกินไป และดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2556 ที่เป็นเหตุให้คลินิกและโรงพยาบาลหลายแห่ง ต้องยุติการให้บริการทำแท้ง ด้านนักสิทธิมนุษยชนระบุว่านี่เป็นชัยชนะที่สำคัญ และอาจปูทางให้อีกหลายรัฐดำเนินการตาม พ่อเลี้ยงวัย 20 ปีชาวปารากวัยสุดโหดจับลูกเลี้ยงวัย 3 ขวบลนไฟจนก้นและอวัยวะเพศพุพอง หลังโมโหที่ลูกเลี้ยงฉี่รดที่นอนด้านเพื่อนบ้านทนพฤติกรรมไม่ไหวแจ้งตำรวจจับ ส่วนเด็กได้รับบาดเจ็บเป็นแผลไฟลวกระยะที่ 1 เด็กคนนี้ได้กลายเป็นบุคคลโด่งดังชั่วข้ามคืน ซึ่งเป็นแฟนเบสบอลที่เข้าชมการแข่งขัน College World Series เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาและกล้องในสนามได้จับภาพเขาเอาไว้ และถ่ายทอดสดผ่านช่อง ESPN ในสหรัฐ โดยเจ้าหนูไม่มีอาการเขินอายแม้แต่น้อย อีกทั้งยังเล่นหูเล่นตายักคิ้วสู้กล้องตลอดเวลาด้วย